สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุลฮาซาและค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสุภาพรอาวุธพันธ์ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยค่ะ ในรอบรั้วข่าวสารบ้านแสนสุขค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ท่านผู้อำนวยการได้นำรถที่ได้รับบริจาคจากมูลนิธิ LPN ทำการต่อเติมหลังคา เพื่อกันแดดบังฝนให้กับนักเรียนได้ใช้เดินทางมาโรงเรียนอย่างปลอดภัย เสริมความมั่นใจและความสะดวกให้กับลูกๆนักเรียน ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่ผู้อำนวยการให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมผู้บริหารเครือข่ายอาคเนย์เพื่อหารือข้อราชการต่างๆ โดยมีท่านรองภานุวัฒน์คุณเวียน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ และมีนายสุชินสีทอง ประธานกลุ่มเครือข่าย เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่น เพราะโรงเรียนของเรามีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการประชุมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะด้านการบริการและสถานที่ ถือได้ว่าเป็นโรงแรม 5 ดาวดีๆ นี่เองค่ะ
ด้านการจัดกระบวนการเรียนการสอนในสัปดาห์ที่ 5 นั้น นอกจากกิจกรรมทักทายยามเช้า 2 ภาษาแล้ว กระบวนการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนของเราก็เริ่มเข้มข้นขึ้นทุกวัน
เพราะเราปรับพื้นฐานความรู้ของเด็กๆ ได้ก้าวหน้าไปไกลพอสมควร โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั้น ซึ่งผ่านการเรียนการสอนมาแล้ว 1 ปี ความสามารถด้านการอ่านภาษาไทย จึงเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้เขาจะเป็นนักเรียนชาวกัมพูชาก็ตาม
ต่อไปเป็นช่วง ผมน่ะ
อืม
พบกับครูแม็กค่ะ
ผมอ่ะ กะละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ
เมื่อเด็กๆไปเก็บไข่ไก่ ภาพจะเป็นยังไง ไปดูกันที่คลิปเลยครับ
จับมวนจับมวน จับมวนจับมวน
แม่กลัวไปได้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กะละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ